โอ้ยเราบ่มาส่งคนหลาย
ตื้อดืด
คนหลาย
ตื้อดืด <laughs> ไม่ได้ยินเสียงนี้มานานแล้วทุกคน เสียงไอติม
บ่บ้านเจ้าได้ไลฟ์เลยยังซื้อไอติม อันซิ่งเป็นซิ่งยังว่าอันชวนขายไอติม
แล้วเพิ่นเอ็ดไว้เลยแล้วเด็กน้อยมาซื้อเอาเอ็ดไว้เลยอ่ะ ป่าโคตรเท่อะมีฮอตล้ออะไรได้รถเพิ่น ป่า ล้ออะไรอะไรเจ้าบ่นี่ ล้ออะไรบ่
นี่เงินห้าพันหนึ่ง
อ่า
ห้าพันบาท
เออ มันบ่หลาย
อันละห้าพัน
อันห้าพัน
เจ้าเป็นคนเวียดบ่
แม่น
อืม
ก็คุณเดือน
อ่ากด
ป่าล้ออะไรเพิ่นเอาไปนำเลยทุกคน มันมีเท่าไหร่แน่นี่
มีกระไม้มีกระจอก
อันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้สิบพันตัวนี้สิบห้า
อันนี้สิบพันอันนี้สิบห้าสิบพันนี่ประมาณสิบห้าบาทอันนี้
ห้าพัน
ห้าพันอันนี้เด้
สิบพันคือกัน
อันนี้สิบพันอ๋อคือเดียว ซิมไหมเอาสิบพันนะนึง
สิบพันแบบ
มันมีอย่างไหนสิคือกันบ่
บอกตัวนี้ตัวไม้
อ๋ออันนี้เป็นไม้ ของเนสเล่ นึกว่ามีแต่กล่องของเนสเล่เป็นของเนสเล่แท้เลย อันนี้มีรสอย่างนะ
มีสีขาวสีดำสีเผือกอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าผู้สาวโดยโดย ผู้สาวก็ย่างไปย่างมา ลองซิมเบิ่งครับซิม อันอันนี้ก็เป็นของเนสเล่ป่ะนี่
เนี่ยเออ
อันนี้แม่นบ่ เดี๋ยว ซิมดูสิ
เดียวบ่
โดยโดยจับเดียว ซิมเบิ่ง ป่าเจ้ามาแต่บ้านไหนนี่
มาอยู่สวรรค์
อยู่สวรรค์
แม่
เลาะมาเรื่อยๆบ่เลาะมาเรื่อยๆเลาะมาขายเรื่อยๆบ่
นะ เออขายเลย
ป่าเพลงมันก็สุดยอดเลยทุกคนผมบ่ได้ยินเสียงเพลงนี้ นานแล้วเด้ ป่า ขายปกติหาท่านเนสเล่นี่มันสิบ่มีแบบนี้เนาะมันสิบ่มีแบบแบบนี้หะนะ คือ คือโคตรโคตรดี เปิดเพลงมาเลยเปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลง เปิดเพลง <laughs> เออ มาแล้ว ว่าของเล็กน้อย เพื่อจะมาขายทุกวันเอาวันอาทิตย์นี่สิมีโบสถ์เนาะแล้วก็มีตลาดนะครับทุกคน มีตลาดแล้วก็คนก็สิหลายเขาเจ้าก็มาขาย ของมีตลาดมาขายของแล้วก็คนก็มาจับจ่ายใช้สอย แล้วก็ไอศกรีมนี่เพิ่นก็ ไปทั่วนะอันนี้เป็นเพิ่นเป็นคนเวียดนาม โคตรเท่อะเพลงเพิ่นอ่า